เอาเอาหัวเดียวบ่
ในหอดสร้างเฮ็ดหัวบาท หัวเดียวครับนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สพโชคมาที่วัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานครับ
นี่หัวเดียว ว่ามันจะได้แล้วเด้นี่มันนี่
ก็พอดีมาเจอกับเสียดุลเดชเพิ่นนะครับเพิ่นว่ารูปทรงของพญานาคบัดนี้จริง ๆ แล้ว นาสิออกมาตามแบบนี่แหละครับ
นี่ครับจะให้มันได้ตามนี้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นศิลปะทางภาคเหนือ นะ หัวนี่ นะครับข้อข้อมันจะกว้างขึ้น นะครับความกว้างขึ้น เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเป็นต้นเก่าต้นนี้นะมันจะบ่ได้
อืม โอ้รูปนี้วันเถอะ
ครับรูปนี้แบบนี้เลยเนี่ย
ครับรูปนี้ อันนี้เป็นแบบเก่ามันบ่ครับเนี่ย
อันนี้แบบแบบไม้เนี่ย
โอ้นี่แบบใหม่เอานี่แบบใหม่
แบบไม้ในภาพ คือคนทีมงานผมออกแบบน้ำกันนี่จินตนาการไป อลังการครับเพราะว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีหม่องเดียวในประเทศไทยละสไตล์แบบนี้นะ
ครับครับ
เราที่เราดีไซน์ให้นี่ เราจะเป็นสงวนลิขสิทธิ์
อืม
<laughs> นี่ครับนี่เป็นพญานาค พญานาคทางภาคเหนือเพิ่น
โอ้ครับ
สังเกตหัว มันนี้อันนี้คือศิลปะบ้านอีสานบ้านเฮาเนี่ย
โอ้ โอ้ศิลปะอันนี้ศิลปะล้านนาดิเนาะอืมครับครับ
ล้านนาครับล้านนาครับนี่ ล้านนาทั้งหมด
เป็นศิลปะล้านนา
นี่ เดี๋ยวส่งสีให้ จะเป็นพญานาคที่อุดมตะโชคนะครับอยู่ทั้งบ่อตัวอยู่ทั้งขอบบ่อตัวนี้
ครับ ครับผม
นี่ครับของทางคือไหน มาให้ อันนี้คือของตัวบ้านเฮานี่
อ๋อตัวเดิมตัวเดิม
ศิลปะ ตัวเดิม ศิลปะอีสานคนอีสานจะปั้นจังซี่เลยนี่นี่ครับหน้าอีสาน
ครับครับอ่า เดี๋ยวมาเบิ่งความแตกต่างครับพี่น้องครับ
ความแตกต่างกัน อันนี้อันนี้คือของอีสานทั้งหมดครับนี่ เพิ่นปั้นมาเพราะว่ามันจะบ่บานออก บ่บานออก เป็นอีสานเป็นลายกนก
ครับอันนี้ตัวเดิมครับ
ตัวเดิม นี่แบบใหม่
ตัวเดิม ที่นี่ นี่ตัวเดิมรูปลักษณะสิเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ได้สร้าง มืออาชีพมาปั้นให้
อืมครับครับ
เจอกัน นี่ได้สร้างปั้นพญานาค
โอ้นี่บ่ครับสร้างครับ
นี่ครับสร้าง
โอ้ครับ
เป็นปั้นยวนน้องปืนน้อยนี่ละ
นี่สร้าง สร้างสร้างที่สิมาเฮ็ดพญานาคอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ พอดีเพิ่นมากับเสียมื้อนี้แหละครับ
ตาม ห้องก็ตามกันเจอพ่อ
โอ้ครับครับ
ตะกี้ไปเยี่ยมบ้านเราอยู่บ้านดุง
อืม
เพิ่นอยู่บ้านดุงตะกี้
โอ้ครับครับ
ผมว่าจะไปบูชาพญานาคนำเพิ่น ตั้งแต่ปีห้าเก้า เมื่อนี้ก็บังเอิญนึกพ้อกันเขาก็ตามตัวกันพ่อ
อืม ครับครับอ๋อครับ
แต่ว่าเรามาปั่นอยู่เนี่ยอยู่อยู่หนองผือเนี่ย
อืม
เราเป็นช่างรับทั่วประเทศนี่เลย
ครับครับก็เลยสิมาเฮ็ดตัวนี้เนาะนี่เนาะ
เป็นตัวไม้
ตัวใหม่นี่แหละครับ ตัวนี้ครับ
จะมาขึ้นโค้งอีพี่ละ งามแท้งามว่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เป็นศิลปะล้านนาแหละครับถ้าหัวแบบนี้ครับ
อันนี้มันเป็นทางหลังหมด
ครับจากหลัง
จากหลัง
ด้านหน้า
อันนี้เป็นฉากหลังนะครับ
ฉากหลัง
มันเป็นหลังบ่
แต่ว่าตรงนี้จะได้ใส่ชื่อประวัติของบ่อน้ำโบราณครับทั้งหมดทั้งมวลเลย
ครับ อ๋อ ต้องเขียนเป็นอันนั้น
ครับ จารึกไว้เป็นเรื่องเล่า
ครับครับ
เสร็จแล้วสำหรับ เอฟ ซี อยากเอาซื้ออยากเอาซื้อมาใส่ทองพญานาคให้แจ้งมากครับ
อืม อ
ได้โชคได้ลาภด้วยมันวะ
ืม
อีกแล้ว
เออ
อืม
มันเป็นแก้เคล็ดครับ
เออตอนปั้นตอนปั้น
คนอยากร่ำรวยไปนานะ
ตอนปั้นนี่เนาะ
ตอนปั้นนี่ครับมาจองเลย
อืม
ผมเชิญเลยครับ มาจองเอาซื้อเจ้าของมาใส่ทองพญานาค
อืม
นะครับ มันจะมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดชาติ มีกินไม่มีอด
อันนี้อันนี้คือคือเคล็ดเนาะครับ
คือเคล็ดครับ อันนี้จะไม่บอกผู้ใดหรอกจะบอกเฉพาะเอฟ
อืม
ซี ของสอพระโศกอย่างนั้นนี้นะหาเขียนซื้อไว้นะใส่ใส่แผ่นทอง
ครับ ครับผม
เขียนไว้เขาจะมารวมบริจาคเฮ็ดขึ้นพญานาคขึ้นมาให้ใส่ซื้อเข้าไป ถ้ามีคนมาใส่ซื้อน้ำก็จะมีเฉพาะซื้อสร้างกับซื้อ
อืม
ให้บ้านเฮาแล้วใส่ไป
พี่น้องบ้านเฮาเนาะ
พี่น้องบ้านเฮาใส่ลงไปครับ เวลาเพิ่นปั่นใส่เขาไม่มีไว้ใต้ใต้ท้องพญานาคมันจะมีกลิ่นมีใส่ตลอด
อืม
แก้เคล็ดเคล็ดนะครับเคล็ดส่วนมากบ้านเฮาบ่ค่อยนั่นล่ะบ่ค่อยอืม
อันนี้สิเริ่มปั้นมื้อใดเนาะครับนี่
ประมาณเด็กสองสามมื้อครับเนี่ยเพิ่นจะปั้นขึ้นโค้ง
อืม
ปั้นสดครับ เอาฝีมือล้วนๆ
โอ้ โอ้ ปั้นสดปั้น ปั้นติดกับตัวนั้นเลยนี่เนาะบ่ต้องไปยกขึ้นวันเอาไป
แม่นครับ บ่บ่ครับ คือปั้นมาขึ้นโค้งให้เพิ่น
ครับขึ้นโค้งแล้วก็ปั้นไปเลยครับปั้นสด
ไปเลยครับสด ปั้นสด ได้สร้างตามห้องก็ตามพ่อกันตั้งแต่ปีห้าเก้า
อ๋อครับ ครับครับ
มาพ่อกันบังเอิญดีๆมื้อนี้ก็ได้ขับรถไปไกลโค้งกันมาหาเราอยู่เขาไปหาเราบ่ค่อยเห็น
อืม อืม
ซอกันไปซอกันมาอ๋อเราเราเปิดร้านอยู่บ้านดุงนี่คำชะโนดนะฮะ
อืม ครับครับ
แล้วเป็นสร้างทั้งนี้ ปูเพิ่นนี่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดนะครับอันนี้โอ้ดีนะวันนี้พ่อกันบังเอิญอีกแล้ว
อืม ครับครับครับ โอ้ นี่
สร้างสร้าง
บังเอิญก็ไปนำพ่อสร้างอีกแหละครับเสี่ยอดุลก็ได้ครับ
น้ำพ่อสร้างครับ พ่อสร้าง
สร้างที่สิมาเฮ็ดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเขตนี้แหละครับ
เพราะว่า นั่นครับ เป็นฉากเป็นหยังแล้วแต่อันนี้ก็ให้เพิ่นอนุรักษ์ไว้คือเก่าตัวนี้ก็ได้ ของเพิ่นของเก่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้
อืม
นี่นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าเสร็จแล้วสิเป็นลักษณะนี้แหละครับหน้าก็เป็นแบบนี้เลยครับ คือดีไซน์มาแบบนี้แหละครับ
ข้อ
ออกแบบมาแบบนี้แล้ว
ข้อหนักมันจะยังไงสิล่ะ
ครับ
<laughs> นี่แหละคือความแตกต่างล้านนากับอีสาน
ครับ ครับนั่นแหละครับ อืม นี่เรื่องข้อพึ่งพึ่งครับ พญานาคข้อพึ่งครับ นี่พญานาคล้านหน้าครับ ครับตอนนี้ก็สิพาพี่น้องมาคุยเรื่องตัวเลขครับ คุณพ่อท่านนี้เพิ่นมีเลขเด็ดครับ พี่น้องก็ตามแอดมาครับ มาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับ อันเป็นจั่งใดก็พ่องวดนี่มาศูนย์กับเจ็ดติครับเลขดัง
มาศูนย์กับเจ็ด ว่าห่างกับมาสี่กับเกียรมันก็ออกเก้าสี่ แต่ว่ามันเป็นบนนี่มันบ่เคยมาจากเดียวมันคือเป็นบนได้
โอ้ครับ อืม โอ้แต่ว่างวดนี้มาศูนย์กับเจ็ดแต่มันต้องมาล้างตี
มาศูนย์กับเกียร มันมันจากเป็นล่างเหมือนมันเป็นหลักสิบซ้ำมันนะ
ศูนย์อยู่หลักสิบบ่ครับ
เออการเรียนจังสิมันมาหลักสิบ
อืม อืม
ถ้ามันมานํกันศูนย์เกียรมันสิออกบนปั๊บหลด
อืม
โดยมามันบ่ค่อยมาดอก
มันส่วนมากมันสิบ่มานำกันบ่
บ่มา
ศูนย์กับเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งวันน่ะไป
มาตัวนึงปล่อยฟ้าที่บ่เอาหลายเด้เรียก
อืม
มันนั่นหลายบ่เอาเอาศูนย์กับเกียรต้องติดตัวหนึ่ง
อืม
โดยมากมันสิเป็นล่างอะนะ
อืมศูนย์กับเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งแต่สิเป็นล่างที่ครับ
มามาตัวนึงแต่ว่ามันคนละสูตรเนาะ
ครับผม
เลยเอาสูตรหนึ่งมาประกบกันนั่นนี่
ครับ
มันสิได้สามสี่คู่เท่านั้นล่ะบ่หลาย
อื
บ่เกินนี่
มครับ ที่ผสมคู่มาแล้วได้บ่ครับมีบ่
มีอยู่แล้วแต่ว่าจักสิถือบ่ถือเป็นแนวทางเนาะ
โอ้ยถูกบ่ถูกบ่ได้ว่ากันครับอันนี้
แต่ว่ามันก็ บ่ใคร
ครับถูกบ่ถูกบ่ว่ากันหรอกเป็นแนวทางซื่อๆครับ
คันมาศูนย์มันสิมีเท่านี้
ครับ
นี่ศูนย์กับเจ็ดนี่ นี่เท่านี้
อืม
นี่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดบ่ถามมาศูนย์
บ่มันเด่นศูนย์กับเจ็ดงวดนี่
โอ้มันเด่นศูนย์กับเจ็ดอืม
เออนี่สีดึงมาใส่นี่
โอ้เลยดึงมาใส่ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่เนาะ
เออ เนี่ยสี่คำนวณออกมาแล้วเนาะ
โอ้ใส่เนาะที่คำนวณมาแล้วได้ตัวใดแน่เนี่ย
สมมติว่ามันเด่นศูนย์กับเจ็ดเนาะสีดึงหลักสามสี่ห้ามาใส่ฉันนี่นี่
โอ้หาหลักมาใส่ซื่อๆหาพอเป็นแนวทาง
หาหลักมาใส่นี่ คันคันมันมาเกียรมันก็จะมากเท่านี้เนี่ยเกียรสามเกียรสี่เกียรห้าเห็นอยู่เขี้ยวพญานาคมันเป็นสามเกียรบางหัน
โอ โอ้ครับครับครับ โอ้อันนี้เป็นเลขแนวทางหน่อยนะครับ
เออเรียงแนวทางอัน ดึงซะกันว่าอันติดศูนย์มันก็มีเท่านี้นี่
อืม
นี่
ถ้าเลขติดศูนย์มาจังซี่ติ
อืมแต่ว่าตัวเด่นอีหลีมัน เป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวร่องนี่
ตัวเด่นที่สุดมันตัวใดครับ
ศูนย์หามาต่อไป
โอ้ศูนย์หาเด่นที่สุดติครับ
อืมนี่แหละอัน
อืม
นี่งวดบางหัน เขาเก้าซี่วะนี่
โอ้งวดลงหนึ่งหันติ
เลยเป็นนักตัวนี้นี่
โอ
<laughs> ตัว้เลิกชื่อตัว
ไปนักแปดสามบ่ครับ
แปดสามแปดสี่ก็ได้อยู่แต่ว่าได้ตัวร่อง
อืม
นี่
บัตรงวดนี้นะครับบัตรงวดนี้ใส่หลังหนึ่งหัน
ถ้าเรียกเก่งแล้วถ้าเรียกเก่งพวกเขากับสุดนี่แล้วนี่
เลขเก่งมันตัวใดเลขเก่ง
พวกเขากับตัวนี้เนาะ
ครับครับ เลขเก่งที่บ่เข้ากับสุดนี้
เรียกเก่ง เอาเท่านี้นี่ ศูนย์ห้าสิบหกสองเจ็ดเท่านี้เด้งวดนี่
อืม
เท่านี้
ศูนย์ห้าสิบหกสองเจ็ดวันไป
ธรรมดามัน เออมันต้องเข้าคู่หนึ่งว่าต่อไป
โอ้อยู่ในนี่ต้องเข้าคู่นึงกันธรรมดา
เออคือวางหันเข้าบ่กระสันนี่เก้าสี่นี่
ครับครับครับ
คำมันเข้าวะ
โอ้นี่แหละครับถามมันเข่าเนาะครับอันนี้ถามมันเข่าด้วยครับ
อืม บ่หลายคู่ดิ
ก็ ครับมันมีอยู่สามคู่ครับเลขเลขกันอีพอเล่าครับ
อืม อืม นี่ละ
มีศูนย์ห้าหนึ่งหกกับสองเจ็ดนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ในตัวนี้
ครับอันนี้เป็นเลขเก่งเล่าครับ เก่งได้สามคู่เท่านี้
อืม
ถ้ามากก็มาเลยถ้าบ่มากก็คือบ่มาแล้วครับถ้าบ่มากก็คือบ่มาครับอันนี้อีพอเราก็ให้ไว้เป็นแนวทางครับเป็นเลขแนวทาง
อืม อืม เบิ่งเบิ่งซ้อมเบิ่งเนาะ
ครับซ่อมเมืองไปครับ
แต่ว่าจากมันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่ามันแต่ว่าเด่นงวดเด่นเด่นสูตรหนึ่งมันมีศูนย์กับเกต
เอ่ออันนี้มันอีกสูตรหนึ่งเนาะเนาะ
เออบัดนี้เลยดึง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเท่านี้ขันมาศูนย์นะ
ครับผม ครับครับครับ
มันคือเลยมันเลยมาชนกันกับตัวนี้
อื
ศูนย์ห้าเนี่ย
ม มันมีศูนย์ห้าแล้วก็มีหนึ่งหกกับสองเจ็ดเดี๋ยวมันมาส้นกันกับสูตรนี่พอดีที่ครับ
อืม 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 คือวางหันมันก็ชนกันเนาะเก้าสี่เก้าสี่แต่ว่าเสียกไปซื้อเก้าสามสิดิ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ว่างั้นมันเสียกไปซื้อเก้าสามสิ
มันถือเลยบ่ถึกเนาะ
บ่ถือมันก็เลยได้แต่แปดสี่
มีมีสูตรเดียวนี่มันบ่พอที่เห็นคำนวณไว้แล้ว
มีเท่านี้ซุมนั้นบ่คำนวณมันหลายโพด
ครับครับครับ
เอาน้อยๆ
เอาฟันธงดูอันอันที่คำนวณเลขคำนวณมือหนึ่งฟันธงให้ในที่ทั้งเทิงครับ คุณบ่
ตัวใดล่ะนี่เนาะ
อืมอืมที่เลขฟันธงเอา
ที่เรียกส้นกันเนี่ยขันมันสิมาล่างคือศูนย์ห้า
ครับ
มันเคยมาเนาะ การสิเป็นบนคือสองเกตตัวนี้
โอ
นี่
้
การสิเป็นบน
ถ้าเป็นบนก็คือสองเจ็ด
เออเออแต่ว่า
ถ้าลงล่างก็คือศูนย์ห้าหนึ่งหกได้ครับหนึ่งหก
หนึ่งหกกันมันส้นกันอยู่แต่ว่ามันสิมาบ่หนึ่งก็เอาไว้ซื่อ
อืมครับ
อืม มันมาได้เนาะ มันมาได้คือเก่าล่ะ
ครับครับมันมาได้ครับ นี่แหละครับกับ
อืม
ให้ไว้พ่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมบ่ได้ว่า
อืมเป็นแนวทางไว้บ่ได้ว่า
ครับบ่ได้ว่าสิ
เก่งว่าหยังเด้อ
ร้อยบนบ่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ
เนาะ
อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็ให้ไว้พ่อเป็นแนวทาง
ในตัวนี้
ในการลงทุนครับผิดถูกอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเอ้ยผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ
มันก็น้อยคู่พอเอาอยู่ดอกเนาะ
ครับกับพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ
บ่เอาหลาย
เอาไปวิเคราะห์เบิ่งศูนย์ห้าหนึ่งหกกับสองเจ็ดนี่ครับน้อยๆตัวครับ แล้วก็อีใส่กระเพาะอีกอันหนึ่งทีนี่ขอเบิ่งนะครับ
นี่
นี่ครับอีกอันหนึงก็มีศูนย์สี่กับศูนย์ห้าเท่านี้ครับ สองคู่ครับ
แต่ว่าสิเป็นล่างอันนั้นเนี่ย
อืมเราว่าถ้ามาก็มาล่างว่าสั่นครับ
มันเคยมาล่างเนาะ
ครับผม
อืม
ครับก็ขอบคุณหลายๆครับอืม
อืม มันมันเข้าที่บางหัน
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็เพิ่นก็ให้ไว้พอเป็นแนวทางนะครับเด้อ
เป็นแนวทางเบิ่งซื่อดอก
บ่แม่นว่าทุกอย่างบ่มีอีหยังสิเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับมันเพราะว่าผู้เฮ็ดก็บ่ได้อยู่นี่เนาะครับ อันนี้เราก็ให้พอเป็นแนวทางบางครั้งมันก็ถูกบางครั้งมันก็ผิดครับ
งวดบางหันมันเข้า
เออ
คืองวดที่ผ่านมามันเข้าเป๊ะเลยครับเก้าสี่นี่ครับ
คือบ่นี่มีสามคู่นี่นี่
นี่งวดที่ผ่านมาเราก็ได้สามคู่นี่ครับเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่นี่ครับ
เสียกไปนัก เสียกไปนักตัวนี้เลยซื้อขึ้นเป็นแปดสี่นี่เพราะว่าเลขมันเด่นสี่บางหันเนาะ
ครับ ครับ อืมเราก็เลยบ่ถือดอกงวดบางนึงก็ได้เพราะเราไปซื้อแปดสามครับพี่น้องครับอืม
เออ เออ ตัวนี้โอ้ยที่ได้เนี่ยเว้ย
ครับครับ
เก้า
อืมครับเสียดายเอาไหมเนาะครับเนาะ
เก้าสี่
เออเบิ่งบ้านนี่ต้องเบิ่งบ้าน
อืม
เก้าสี่จะว่าเป็นเก้าหาซะบ่เลข
ครับ
เนาะ
ถ้าได้
นี่เดี๋ยว มันอันนั้นนี่ว่าหัน
เสร็จแล้ว
นี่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 
อืม
นี่ตัวใด
นี่แหละครับเบิ้งอีกครับเบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืม
เพิ่นคำนวณออกมาแล้วครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ได้สามคู่ที่เบาหลาย
นี่สามคู่ครับ
อันนี้เป็นตัวตั้งนี่
เออเก้าสี่คือตัวตั้งคือสูตรเพิ่นคำนวณครับเพิ่นตั้งออกมาคำนวณได้ยังสี่ครับเก้าสี่เป็นตัวตั้งครับเพิ่นเอาแค่สามคู่เท่านี้ครับศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดครับพี่น้องครับลองไปวิเคราะห์เบิ่งครับ
เก้าสี่มันออกมาหัน อืม อืม นี่ก็เบิ่ง
ครับถ้าโดนใจก็จังลงทุนครับพี่น้องครับ
เรียกแนมเรียกแนม
ครับเลขแนมเลขแนมดอกเลขมูนี่คันมันโชคดีก็ได้ครับ
ไปหาปูมาแล้วดิเพิ่นให้อีกแล้ว
อ๋อไปไปหาปูเราได้ตัวไหนครับบัดนี้
ปูอยู่เพิ่นบ่บอกน้ำมันสิดอกบ่ให้บอกน้ำ
เออจังว่าได้ตัวไหนบัดนี้ปู
ว่าหันเพิ่นให้แปดสามสี่ขึ้นจังหน่อยเด้อ
อืม
มันสี่ของเพิ่นเนาะนี่
งวดนี้ งวดนี้ได้ครับบัด
วันนี้มันเลยเข้าเลขเก่งศูนย์สี่ตัวเดียวเนี่ยเพิ่นวางจังนี้
โอ้เพิ่นให้ศูนย์สี่ตัวเดียวอันนี้เพิ่นไปหาปูมาแล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกครับแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอ่ยนามครับงวดนี้ได้ศูนย์สี่ตัวเดียวครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวว่าเลยสงสัยไม่เข้าเลขเก่งศูนย์หาเพิ่นว่าซุ่มมาเอาขี่เครื่องบินมาจะเด้นี่
อืมครับครับ
ขี่เครื่องบินมาว่าเลขเลขได้ตัวนี้แล้วเขาเจ้าเลขกลับว่าซั่นนั่นน่ะ
อ๋อครับครับ
เนี่ย เลขที่ขึ้นตัวนึงหมู่เครื่องบินอยู่สูงเนาะมันสิเป็นศูนย์หาคือว่าหั่น
อืม ก็เลยมาเข้ากับเลขเก่งนี่ที่เป็นศูนย์หา
มาเบิ่งตัวนี้มันเลยเข้ากันนั่นนี่
ครับผมครับ
ก็เลยหนักใจมั่นใจศูนย์หา
ครับมั่นใจศูนย์หาแต่ว่าปูให้มาเป็นศูนย์สี่แม่นบ่
ศูนย์สี่
ครับ
เพิ่นให้ตัวเดียวบ่ให้หลายดิถือบ่ถือก็แล้วไป
โอ้เพิ่นให้ตัวเดียวครับถูกบ่ถูกก็
ก็แล้ว ฝันว่าคนตายมาขอนอนน้ำอยู่นี่
อ้าว
แม่นแล้วก็ซั่น
เข้ากันแล้วเด้อบัดนี้ไปหาพ่อค้ำอีกก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เดียวกัน
แม่
เอาว่าซั่นไม่กูนอนน้ำมึงแน่ว่าซั่นแต่ว่าไปอยู่ป่าจินไปตายอยู่หุ่น
อืม อ
นี่
คนบ้านนี้ล่ะ
ืม
เรียกก็ต้องมีศูนย์กันซั่น
โอ้ฝันว่าคนตายมานอนนำติพอ
ศูนย์ก็จะอยู่รัก ร้อยทั้งตัว
มีศูนย์หยังเนาะ
เออศูนย์ขันขันขันมีศูนย์อยู่รักร้อยขึ้นว่า
อืม
อันไอ้กูนอนเนี่ยโว้ยมึงสิมานอนกูจังได้ว่าซั่น เฒ่าไปแห้งแล้วจังไดสิมาขอนอนนำกันเอ้ากูมาแต่บ้านไงกูนอนนำแน่ว่าซั่น
อืม
อันอายุมันเก้าห้าดิเกิดพร้อมกัน
โอ้ โอ้ เกิดเก้าห้าครับอืม
พศก็เก้าห้า
ผู้ตายนี่วันเถอะไปทศเกิดเก้าห้า
เออ เกิดปีเดียวกันเออ
แต่ฝันว่ามานอนนำอีพ่อนี่ติอืม
เออฝันมาขอมันมาขอนอนนำ
มาขอนอนนำโอ
มึงตาย้แล้วมึงมาใกล้กูว่าซั่น
ครับครับ
อยู่คนละทีบได้แดดน้องมานอนกูจังไดว่าซั่น
อืม
แต่ว่ามันไปตายอยู่ป่าจีนพุ่นน้ำลูกน้ำเต้ามันพุ่น
ครับครับ อะเกิดเกิดเก้าห้าคือกันนะครับติโอ้แม่ยิ่งก็เป็นสี่
ไม่ยิ่งไม่ยิ่งดิ จังหวะจะเป็น
ตายแล้วก็สิเป็นศูนย์บ่ฮะ
จังหวะนี้แหละ
โอ้ครับครับนี่แหละครับ พี่น้องครับกับฝากไว้เพราะเป็นแนวทางเด้อครับ เด้อพี่น้องก็ได้
จัก จังไดก็ฝันว่ามันว่าเออ
ความฝันก็คือความฝันครับ
ฝันว่าพื้นตีเลข
ผิดถูกอย่าว่ากันครับ
อืม
ถ้าอีพ่อตีเป็นตีหยังเอาตีเป็นหยังถ้าตี
ห่วย เก้าหาซั่นแหล้ว
โอ้ยพอเราตีเป็นเก้าหาตัวเดียวเลยครับท่านผู้ชมครับ
อันมันก็เกิดพศเดียวกัน
อืม
อืม
โอ
แต่อายุก็
้
ซ้ำกันนี่แหละ
ซ้ำกันเนี่ยนะทีครับหกสิบเท่าไหร่พอ
หกสิบแปด
อืมหกสิบแปด
หกสิบเก้าสี่อย่างนี่แหละ
หกสิบแปดหกสิบเก้าครับ อายุเพิ่นก็ได้ โอ้ ตี ตีมาใส่กันเป๊ะเลยเนาะ
มันมันมันตายจะโดนนี่แหละวะตายหลายปีแล้ว
อืม แต่เราเสียแต่โดนละทีอายุเราเก้าสิบห้าโอ้เกิดปีเก้าห้าสองสี่เก้าห้าครับ
เก้าเก้าเก้า เก้า
เกิดสองสี่เก้าห้าเกิดปีเดียวกับพี่พ่อว่าสัน
บ่ได้เก้าเก้าหาที่ขึ้น
ครับ
พศเก้าห้า
อืม
อายุกับเก้าห้า
อายุก็เก้าห้าที่
เออ
อืม โอ้ผู้นั่นน่ะ
เออพวกนั้นน่ะ
โอ
กิน้นมร่วมกันอยู่
อืม ครับครับ
พระเจ้าเว้านะว่า
อืม
จังได้ตายจังว่าจักปีแล้วค่อยบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยเนาะ
โอ้ โอ้ครับครับครับ
จังไดก็ฝันว่ามานอนนำมัน
โอ้ คนตายแล้วมาฝันว่านอนน้ำคนตายทีแต่ตีพอตีได้เก้าหาตัวเดียวเลยเนาะ
ก็เท่านั้นอายุท่านแล้ว
ครับ ครับ
เอาอายุโลด
ครับ ครับเก้าสิบห้าครับ
อืม
ครับนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ อืม นี่แหละครับ พี่น้องครับ
มันก็คือพ่อ
อันนี้ก็เป็นเลขแนวทางครับ
ตั้งตั้งแต่ตองวดผมได้
อ่าอันนี้พอเราฝันแต่ตองวดผลนะครับอืม
ฝันเนี่ยแต่มือมือมือ มือแต่มือเลขออกมา
ครับ ขอบคุณหลายๆพอก็ได้ เป็นเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกับผิดถูกอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ล่ะเที่ยนั้นก็ฝันว่าหมู่เดียวกันตายฝันว่าชุดนั้นก็ได้วะ
โอ้ ตอนนั้นฝันว่าหมู่เดียวกันตายถึงทั้งล่างทั้งบนที่พอ
เออเออ
โอ้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับที่พอแล้วว่าตอนนั้นฝันเห็นหมู่หมู่เดียวกันตายว่าท่านถึงทั้งล่างทั้งบนว่าท่าน
อืม
เอางวดนี้สิว่าแม่นอีกเสียบ่ล่ะครับ
ก็จังว่านี่แหละ <laughs> ไม่ใช่เขาพ่อ
โอ้ขับมันเข้ากับ
เออ
โปโลดีนี่เก้าหานี่ก็ได้
จังว่า
เที่ยวที่แล้วเราฝันเห็นคนตายฝันเห็นหมู่เราเกิดเทิงล่างเทิงบนอีกดิทางใด
นี่ล่ะ เออ เทิงกับ ลูกกับฝันว่าตายว่าหยังไปเอ้ยเอา
อ๋อ
จะไม่อยากถูกกันสิซื้อก็ซื้อเก้าหารถว่าซั่นดอกกูบอก
อ้าว โอ้ก็เก้าหาของเราอีกแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่พอ
เก้าหา
บ้านเลขที่ของอีพ่อนี่ก็เก้าหาครับท่านผู้ชมครับ
เออ
เอา
ลองนี่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นเลขแนวทางเนาะพอเนาะ
เออแต่มันสิแม่นบ่แม่นวะ
ครับจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าก็อันนี้เอามา
เว้าความฝันสู่ฟัง
ครับบอกความฝันให้ฟังครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เออ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือความฝันของพ่อค่ำแน่แล้วก็ คุณพ่อที่เพิ่นมา บอกว่าศูนย์สี่แหละครับ ศูนย์สี่นี่บ่อนฝันครับคือจริงๆเป็นๆเลยครับศูนย์สี่ ปูไหมาว่าสันเพิ่นว่าแต่เลขเพิ่นก็มี ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดเลขเรามีสามคู่เลข เลข สูตร คำนวณก็ว่าได้ครับสูตรคำนวณหรือเลขเก่ง เราเก่งเอาครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องก็ได้ครับ ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากัน ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องกันด้วยครับขอบคุณครับ